อเมริกาเนี่ยเปลี่ยนประธานาธิบดีเขาก็เปลี่ยนนโยบายนะใครทั้งหลายแหล่ที่พากันออกมาด่ารัฐบาลตอนนี้ด่าที่เราส่งอุยกูร์กลับนะ จะบอกให้ครับ นี่คือธรรมชาติของฝรั่ง โดยเฉพาะยิ่งอเมริกัน ถ้าเขาอยากจะใช้ท่านถ้าเขาอยากใช้คนไหนเขาจ่ายเต็มที่ ฝรั่งเขานะเขาจ่ายเต็มที่ตอนประธานาธิบดีไบเดนเขาก็จ่ายเต็มที่ แต่นี่คือธรรมชาติของฝรั่งพอจบภารกิจเขาไม่มีอะไรผูกพัน เพราะฉะนั้นถ้างานเลี้ยงจบก็ต้องเลิก ฉันใดก็ฉันนั้นท่านประธานาธิบดีไบเดนไม่อยู่ทำมาแล้วเขาไม่จ่ายเงินให้ยูเซด เขาไม่สนับสนุนเขาจะกลับไปตั้งหลักที่อเมริกาอเมริกา great again เขาจะไม่ส่งเงินไปช่วยใครที่ไปทำสงครามลับอยู่ประเทศไหน เขาจะไม่ส่งไปให้ไอ้หน้าหล่อตัวไหนมาตั้งพรรคการเมืองไปล้างสมองเยาวชน นะครับโจมตีประเทศตัวเองสร้างความวุ่นวายให้ประเทศตัวเองเขาไม่ส่งเงินมาช่วย เขาไม่เอาแล้วแล้วก็อย่าไปด่าเขานะเองเอะอะโวยวายมันไม่มีความหมายหรอกเพราะเขาบอกแล้วว่าตอนทำภารกิจเขาก็จ้างเต็มที่กูไม่ได้โกงมึงสักดอลลาร์กูไม่ได้โกงมึงสักเซนเดียว แต่ตอนนี้เปลี่ยนนโยบายเราไม่ทำสงครามแล้วก็เหมือนกับอุยกูร์ที่ไปตุรกีนั่นไง ตอนไปจะบอกจ้างเท่าไหร่เขาก็จ้างแต่ตอนนี้เขาเลิกทำสงครามแล้วจะแห่มาเขาก็ไม่รับผิดชอบอยากจะไปตุรกีเพิ่มตุรกีบอกไม่เอาไม่เอาเราไม่ทำสงครามแล้ว เหมือนกัน ไอ้พวกที่มันพากันมาอาละวาดอยู่ประเทศไทยตอนนี้นโยบายอเมริกาคือ เขากลับไปอเมริกาหมดแล้วเขาไม่ทำเขาไม่ส่งเงินยูเซดถูกตัด งบประมาณ ทันลงไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกมึงจะออกมาเรียกร้องออกมาโวยวายออกมาเออาอะไรก็เออาไปเถอะมึงก็ได้แต่ด่าประเทศตัวเอง ไม่โง่ชิบหายด่าประเทศไทยกลายเป็นพวกเราคนไทยก็เลยเห็นกำพืช เห็นท่าแท้เลยไอ้พวก ไอ้พวกคนไหนที่ด่าประเทศไทยเรื่องส่งอุยกูร์กลับพี่น้องครับพวกนี้เท่ากับมันยอมรับว่าพวกมันเป็นทหารรับจ้าง รับใช้ยูเซดรับใช้อเมริกามาทำลายประเทศเรา เหมือนกับที่เขาทำที่ตะวันออกกลางเหมือนกับที่เขาทำที่ฮ่องกง นี่เท่านั้นแหละครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละ God bless United States of America พระเจ้าคุ้มครองสหรัฐอเมริกาพระเจ้าคุ้มครองประเทศไทยด้วย <laughs> เป็นไงครับ เขากลับไปหมดแล้วเขาไม่มาทำอะไรกับต่อไปแล้วพวกเองนั่นแหละจะเหี่ยวตาย มันจะหมดเงินกระสุนแล้วนี่เขาไม่มีอะไรเลยจะออกมาเอาเอาโวยวายเขาก็ไม่จ่ายเพิ่มหรอกทำเขาไม่สนใจหรอกคุณกังตวีแค่สสคนหนึ่งเนี่ยขนาดระดับประธานาธิบดีของประเทศประเทศหนึ่ง ทำมันยังกล้าชี้หน้าด่าว่าไอ้โง่มึงไปเชื่อไอ้คนเก่าคนเก่ามันโง่มึงโง่เองที่เชื่อมัน เพราะฉะนั้น แค่สสของประเทศสารขันเนี่ยมึงไม่มีอำนาจต่อรองอะไรหรอกเขาไม่เอามึงไว้แล้วเขาไม่ได้ทำสงครามกับประเทศไทยต่อไป พวกเองนั่นแหละเหี่ยวตายเอง คลานออกมาแบบโจโฉหว่องกันดีกว่าจะได้จบสวยๆ